กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตนะครับ เอส ที เอ็น เวอร์ชัน สามจุดหกจุดห้า นะครับ ซึ่งเวอร์ชันเนี้ยค่อนข้างจะแปลกมากๆครับ คือมันไม่มีพวกแบบภาพโปสเตอร์อะไรพวกเนี้ยเอาไว้อธิบายแบบเนื้อหาอัปเดตนะครับว่าอัปเดตเนี้ยมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างอ่ะ คือในอัปเดตเวอร์ชันเนี้ยไม่มีเลยครับ ไม่รู้ว่าเลดแกขี้เกียจทำหรือว่า เออไม่อยากทำอีกแล้วกันแน่สำหรับไอ้ภาพเนี้ย บวกกับว่าไอ้ปกตัวเกมมันก็เอาของเก่ามาแปะแทนครับ เป็นรูปแกมล็อกเฟเดียซึ่งมันเป็นภาพมาจากช่วงประมาณอัปเดตที่ สามจุดสามจุดศูนย์ นะครับ ไอ้ภาพแกมล็อกเฟดดี้ตัวเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องเอาภาพเก่ามาแปะด้วย ไม่ได้ทำอันใหม่หรือเปล่า หรือว่าขี้เกียจทำกันแน่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในคลิปนี้กันเลย โดยของทั้งหมดในอัปเดตนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกันนะครับ อันนี้คือผมจะพูดรวมหมดเลยนะครับ จะไม่แยกเป็นส่วนๆส่วนๆอีกแล้ว จะพูดรวมหมดเลยนะครับ ก็จะมีดังนี้เลยนะครับผม Barbecue Prosecutor Goggle Glue Gun Boxer Pistol ดี ไอ วาย Tech Vitor Fit Light Turn on the ที วี Emotional Damage แล้วก็อันสุดท้ายครับ Exoskeleton ต่อมาครับ เรามาดูภาพรวมของอัปเดตทั้งหมด แล้วก็อัปเดตเชงนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของอัปเดตในวันนี้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับอัปเดตนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ แล้วก็หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ